ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาเจอพี่พีมนะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ วันเสาร์นะคะ ก็ plan ไว้กับสามีก็คือจะเอาดอกไม้ลงหน้าบ้านนะคะ วันนี้เราเริ่มเล็กๆน้อยๆนะคะ มาดูกันนะคะ ว่าลงตรงไหนบ้างเราลงตรงนี้นะคะ เป็นดอกพันธุ์อะไรวะลืมชื่ออีกแล้วกูนี่ แซนเวียนะคะนี่ค่ะ เป็นดอกช่อๆอย่างนี้บ้านเราก็มีนะคะ เนี่ยตรงนี้จะเป็นสีแดงหมดเลยนะคะ ลงเป็นสีแดงหมดเลยค่ะ บ้านค่ะ พอร์ตก็มีแค่ดอกไม้ม่วงๆอยู่ตรงประตูนู้นแค่นั้นใช่ไหมตอนนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ สีแดงนะคะ ปีนี้เรามี feel ว่าเป็นแดงเหลืองนะคะ สีแดงสีเหลืองสีขาวมี feel เป็นนี่เป็นแบบว่า แดงเหลืองสองสีหนึ่งไม่มีสอง เมืองไทยฉันเป็นเจ้าของ ทุกคนเป็นเจ้าของไม่ใช่ฉันเป็นเจ้าของนะคะ ก็ ทั้งแดงทั้งเหลืองเอากูเข้าการเมืองอีกกูโดนแน่ อ่ะก็ลงดอกอะไรนะ marigold นะคะ ก็คือดอกคัมปูจูหรือว่าดอกอะไรอย่างก็ดาวเรืองบ้านเฮาเนาะนี่ก็คือดอก แซนเวียใช่ไหมเออนั่นแหละค่ะเห็นไหมพี่มันก็จะเป็นโซนตรงนี้จะเป็นแดงเหลืองนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องลงมอสนะคะ ที่เป็นเศษไม้เป็นสีมาปกปิดให้มันสวยงามนะคะ ตรงนี้เราก็เหลือดอกบานไม่รู้โรยนะคะ แล้วตรงนู้นก็เหลืออีกกรุบกริบนะคะ ยังต้องซื้ออีกเยอะค่ะ ถ้าใครเคยดูพี่พิมพ์ลงสวนดอกไม้แล้วทุกคนจะรู้ว่านางเวิร์นเวอร์มากนางจัดเต็มเห็นไหมนี่ สามีก็ขัดรถนางสุดฤทธิ์ค่ะ พี่มีมือสั่นสุดฤทธิ์นะคะ อากาศร้อน ไม่ร้อนค่ะ อากาศกำลังดีนะคะ นี่ค่ะ พี่พิมพ์ก็จะแบ่งเขตตรงนี้แค่ตรงนี้ก็จะเป็นแดงเหลืองเห็นไหมคะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะ create ตรงไหนเป็นสีเหลืองพี่อาจจะเอามุมนี้นะคะ เป็นแดงเหลืองเผื่อคนขับรถมาก็จะได้สะดุดตาเข้าใจไหมคะ ตรงนู้นอาจจะเป็นทุ่งหญ้าสีขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวดูกันอีกทีแล้วกันเนาะ ค่ะก็เดี๋ยวเจอกันค่ะ บ๊ายบาย 360 องศา ค่ะ ก็ซื้อ pot นี้มาใส่นะคะ ตรงนี้เราก็ยังไม่ได้ใส่นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้อง ดินอะไรก็มาเตรียมไว้หมดแล้วค่ะ ตรงนั้นก็ยังไม่ได้ paint ยังไม่ได้ใส่นะคะ พอแป๊บเสร็จละ ถ้าคนจำคลิปหลาย ๆ คลิปที่ดูหน้าบ้านมันจะเป็น กระป๋องอะไรนะหม้อแม่นาคที่แบบว่าสีลอกใช่ไหมพี่พิมพ์เพิ่ง paint ได้ค่ะ ทาสีใช้สีสเปรย์พ่นได้แค่นี้แหละ เป็นสีออกแดงเลือดหมูนะคะ ค่ะ ก็ข้างนอกรอบฝั่งนี้นะคะสองเส้นลายเห็นไหม ก็จะเป็นดอกบานไม่รู้โรยสีขาวจุกสีแดงนะคะ ให้ดูใกล้ๆ เสร็จตรงนี้พี่พิมพ์ก็จะเป็นพุ่มอยู่ตรงนี้นิดๆแดงๆเหลืองๆอะไรขาวๆอะไรประมาณนี้นะคะ พี่พิมพ์ก็เพิ่มสีแดงลงมาตรงนี้เห็นไหม สีขาวก็ไปด้านหน้า มีเหลืองอยู่ด้านหน้าจบข่าว แล้วก็ตรงที่ว่างนี้เดี๋ยวจะไปซื้อต้นที่ปลูก ปีก่อนถ้าใครจำได้ที่เป็นพุ่มสีม่วงสูงๆอะค่ะเขาจะมาใส่เป็นวอลกั้นอยู่ตรงนี้ ให้เป็นขาวแล้วก็ม่วง แล้วก็เหลืองแดงม่วงอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เงียบสงบหมู่บ้านพี่พิมพ์ หญ้าตรงนี้ยังไม่เขียวเลยค่ะ มันเป็นเบอร์มูด้านะคะ เบอร์มูด้ามันจะเขียวช้ากว่านี้นิดนึงค่ะ โอเคนะคะ ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ก็ขอตัวไปอาบน้ำล้างตัวก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวไว้มาดูนะคะ ว่าดอกไม้เป็นยังไงบ้างเนาะอะไรยังไง ก็เป็นกิจวัตรที่ดิฉันชอบที่สุดนะคะ ในการปลูกดอกไม้โน่นนี่นะ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ โอเคนะคะ love you guys bye bye.